สวัสดีค่ะ มีรถกระบะตอนเดียวเครื่องยนต์ดีเซล สภาพสวยประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 7,000 บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan navara np300 เครื่องยนต์ 2.5 SL เกียร์ธรรมดาคันนี้ปี 2015 ค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังค่ะ พวงมาลัย power เกียร์ธรรมดานะคะ กล้องส่องถอยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ เป็นรถมือแรกค่ะ กุญแจรีโมทค่ะ ด้านหลังขนของได้เยอะเลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะ รุ่น SL เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลนะคะ มีเพลาลอยด้วยนะคะ มีเสริมแหนบอีกต่างหากค่ะ เอาไว้ขนของนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ผ่อนเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ปี 15 นะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ สภาพสวยมากๆเลยนะคะ ด้านหลังก็ขนของได้เยอะค่ะ เอาไว้ขนของนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Nissan navara np300 เครื่องยนต์ 2.5 SL เกียร์ธรรมดาปี 2015 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ